สวัสดีค่ะเพจไข่ส่งแหนแดงสกลนครค่ะแล้วก็ทางช่อง YouTube ค่ะสาวสกลคนภูไทยนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะตุ้งติ้งนะคะพามาชมนะคะในส่วนของแหนเกล็ดทองเมืองสกลค่ะว่าเราจะดูแลเขาระหว่างเลี้ยงยังไงนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ก็เหมือนที่ตุ้งติ้งแจ้งเนาะในส่วนของแหนแดงนะคะก็ต้องการการดูแลนะคะก็แหนเกล็ดทองเมืองสกลนะคะก็ต้องการการดูแลเหมือนกันนะคะตุ้งติ้งนะคะจะเติมนะคะในส่วนของขี้วัวนะคะทุกคนค่ะ นี่เป็นขี้วัวเนาะเราจะสังเกตได้ไงว่ามันเริ่มหมดขี้วัวนะคะทุกคนค่ะซึ่งตุ้งติ้งนะคะจะยึดหลักการเลยค่ะว่าถ้าสมมุติว่าเราตักนะคะตักแหนนะคะไปใช้งานหรือไปขายไปจำหน่ายแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะก็ประมาณ 2-3 ครั้งแบบนี้ค่ะน้ำ ในส่วนของน้ำขี้วัวมันก็จะเริ่มจางนะคะอันนี้มันเห็นไม่ค่อยชัดเนาะมันอยู่ในโทรศัพท์ น้ำขี้วัวมันก็จะเริ่มจางไปแล้วค่ะสารอาหารเขาก็จะเริ่มหมดไปแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะก็ สังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะว่าเวลาที่นี่ค่ะ เราอุ้งมือ อุ้งน้ำใส่มือขึ้นมาแบบนี้นะคะเขาจะเป็นใสมากนะคะนี่ เขาจะไม่เป็นสีน้ำตาลและอันนี้ก็คือ หมดความเค็ม ของขี้วัวแล้วค่ะทุกคนค่ะเราก็ควรเติมขี้วัวนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ตุ้งติ้งเน้นย้ำนะคะหรือมันจะมีลูกค้านะคะที่ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะคะในส่วนของขี้วัวนะคะทุกคนค่ะแนะนำเป็นแบบแห้งนะคะทุกคนค่ะอันนี้ตุ้งติ้งเติมแล้วนะเติมของกะละมังแล้วเพิ่งคิดได้ว่าจะต้องถ่ายให้ลูกค้าดูนะคะคนที่เป็นมือใหม่ที่เพิ่งเลี้ยงนะคะแหนเกล็ดทองเมืองสกลนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ อันนี้นะคะนี่จะเป็นขี้วัวแบบแห้งนะคะ นี่เน้นเลยนะคะเน้นย้ำนะคะถ้าเป็นแบบที่ เพิ่งถ่ายนะคะหรือว่าเป็นแบบที่เปียกๆแบบนี้ค่ะมันจะเค็มมากนั่นเองค่ะทุกคนค่ะมันจะส่งผลให้แหนเราเสียหายนั่นเองค่ะทุกคนค่ะอันนี้คือตุ้งติ้งก็เอาใส่เลยนะก็คือในส่วนของ กะละมังนะคะทุกคนค่ะจะใส่ในส่วนของขี้วัวนะคะไม่เยอะนะคะก็ใส่ประมาณนี้นะคะแล้วก็เอาน้ำฉีดนะคะให้เขาลงไปนะคะเดี๋ยว พอเราเอาน้ำฉีดสักพักนะคะเขาก็จะลงไปข้างล่างนั่นเองค่ะทุกคนค่ะแล้วก็เราค่อยเก็บเศษอันนี้ออกก็ได้นะคะทุกคนค่ะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะทุกคนค่ะนี่ ก็จะประมาณนี้เห็นไหมคะน้ำเขาจะออกสีแบบสีใสแล้วนะคะนี่ตุ้งติ้งก็เลยเติมในส่วนของขี้วัวให้เขานั่นเองค่ะก็ไม่ได้เติมเยอะนะคะนี่ ก็จะประมาณนี้นะคะในส่วนของแหนเกล็ดทองเมืองสกลนะคะจะดูแลง่ายกว่าแหนแดงนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่มีนะคะเวลาใส่ใจอะไรมากนะคะก็ปล่อยๆเขาแบบนี้นะคะไม่ต้องหาอะไรคุมเนาะเพราะว่าหนอนไม่ลงแน่นอนอันนี้ตุ้งติ้งรับประกัน 100% นะคะทุกคนค่ะหนอนไม่ชอบนะคะไม่ชอบที่จะมาวางไข่นะคะในส่วนของผีเสื้อกลางคืนเนาะไม่ชอบมาวางไข่ใส่ ใส่แหนเกล็ดทองเรานั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นแหนแดงนะคะ ตุ้งติ้งไม่แนะนำให้ปล่อยแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ากลัวผีเสื้อกลางคืนเนาะมาวางไข่ใส่แหนแดงของเรา เพราะว่ามันเป็นลักษณะที่ใบอ่อนนะคะ ลักษณะใบจะอ่อนกว่าแหนเกล็ดทองเมืองสกลนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะตุ้งติ้งจับให้ดูนะ อันนี้คือนี่ค่ะแหนเกล็ดทองเมืองสกลนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้นะคะ แม่พันธุ์แหนแดงหรือว่าแม่พันธุ์แหนเกล็ดทองเมืองสกลนะคะ ก็ติดต่อมาหาตุ้งติ้งได้นะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ทักมาถามตุ้งติ้งก่อนว่าเลี้ยงยังไงดูแลยังไงนะคะ ตุ้งติ้งยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตุ้งติ้งมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆค่ะ ที่อุดหนุนตุ้งติ้งนะคะ แล้วก็ติดตามทางช่อง YouTube ทางแฟนเพจ Facebook ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ